มีอีกเหตุการณ์หนึ่งเราเล่าไปตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมากรณีของมีผู้ชาย2คนเข้าไปในผับที่ชลบุรี แล้วเข้าไปในห้องน้ำแต่การ์ดเนี่ยเข้าใจว่าไปเสพยาเคฮะล่าสุดเรื่องนี้ไปถึงคุณกันจอมพลังแล้วเพราะปรากฏว่า ผู้ชาย2คนฮะที่ถูกการ์ดที่ผับรุมทำร้ายเป็นลูกชายของดาวติ๊กต็อกชื่อดังฮะเมื่อวานก่อนเนี่ยเราเห็นคุณแม่ละจนตอนหลังทีมงานเราไปตรวจสอบอ๋อผู้หญิงคนนี้ที่เป็นคุณแม่เป็นดาวติ๊กต็อกชื่อดังฮะแต่ก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมขออนุญาตย้อนดูคลิปเหตุการณ์ก่อนครับ
มึงล็อกคอเฮ้ย
อุ้ย ไอหัวเขียวแม่งต่อย
ไอ้หัวเขียวอ่ะน้องไอ้รัฐอ่ะบอกมันเลยนะ บอกมันเลย
เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะถ้าจำกันได้ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาที่โมโนข่าวเช้าเราได้มีการนำเสนอเนี่ยนะฮะคลิปนี้จริงๆมีความยาวทั้งหมด8นาทีด้วยกันนะจะเห็นเหตุการณ์ฮะที่ปรากฏว่าตัวนายแทนกับนายโก้ตัวนายแทนเนี่ยเป็นลูกชายของดาวติ๊กต็อกเดี๋ยวจะบอกฮะว่าเป็นใครเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะซึ่งปรากฏว่าในช่วงนั้นเนี่ยในห้องน้ำเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะนายแทนเนี่ยยืนรอเข้าห้องน้ำพอห้องน้ำว่างก็เรียกเพื่อนที่ชื่อนายโกเนี่ยนะฮะที่ยืนปัสสาวะอยู่เนี่ยเข้าไปด้วยแต่เข้าไปไม่ถึง20วินาทีการ์ดของร้านพยายามจะผลักประตูเข้าไปซึ่งในห้องน้ำเนี่ยมันไม่มีภาพฮะแต่นายแทนบอกว่าการ์ดเนี่ยเข้าไปต่อยเขาแล้วก็เพื่อนในห้องน้ำขณะที่เขากำลังทำธุระส่วนตัวอยู่หลังจากนั้นก็มีคนของร้านอีก 2-3 คนตามเข้ามาเพราะการ์ดกล่าวหาว่าทั้งตัวนายแทนกับนายโกเนี่ยเข้าไปเสพยาเคฮะหลังจากนั้นเนี่ยการ์ดของร้านมีการลากนายโกออกมาจากห้องน้ำก่อนรุมทำร้ายแล้วก็ลากเข้าไปในมุมอับที่กล้องมองไม่เห็นซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ผับแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีเมื่อคืนวันที่24ธันวาคมที่ผ่านมาเราเล่าข่าวนี้ไปตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะฮะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยปรากฏว่าการ์ดของผับเนี่ยมีการไปรับทราบข้อกล่าวหากับตำรวจชลบุรีแล้ว
ค่ะ อืม
แต่ว่าคดีนี้วันนี้มีความคืบหน้าต่อเพราะอะไรรู้ไหมฮะ คุณแม่ของตัวคุณแทนซึ่งเป็นดาวติ๊กต็อกชื่อดังเอาเรื่องนี้ไปร้องกับท่านนี้แล้วฮะคุณกันจอมพลังฮะคุณผู้ชมฮะหรือว่าคุณกันทัศน์พงษ์ไพบูลย์เวชเมื่อวานนี้ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับคุณผู้ชมฮะพาตัวนายแทนผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นลูกชายของคุณนวรัตน์ภูรินนวดล
อืม
คุณนวรัตน์วันก่อนเราปิดหน้าปิดตาแต่วันนี้เราขออนุญาตเปิดหน้าแล้วนะฮะเพราะว่าคุณนวรัตน์เป็นดาวติ๊กต็อกเน็ตไอดอลชื่อดัง แล้วก็นี่ฮะมากันครบเลยทั้งครอบครัวมาร้องขอความเป็นธรรมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่กรุงเทพเนี่ยแหละครับซึ่งตัวนายแทนเนี่ยเล่าว่าสาเหตุที่เขาเนี่ยให้เพื่อนเข้าไปในห้องน้ำด้วย
อืม เออทำไมอ่ะในเมื่อคือที่สาเหตุหนึ่งที่กาดเขาสงสัยเนี่ยเพราะว่าปกติเราเข้าห้องน้ำมันต้องเข้าคนเดียว
คือ
ถ้าเราไปกันสองคนอ่ะไปทำอะไรหรือเปล่า
เพราะการ์ดรุมทำร้ายเพราะเข้าใจว่าเสพยาเคตัวนายแทนบอกว่าก็ตอนนั้นน่ะผมจะถ่ายหนักแต่ประตูห้องน้ำมันล็อกไม่ได้ก็เลยให้เพื่อนไปช่วยยืนเฝ้าแต่ถูกการ์ดในร้านเข้าใจผิดคิดว่าเสพยาซึ่งหลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยพากาดทุกคนเข้ามอบตัวกับตำรวจสภ.ดอนหัวล่อ
อ่า ค่ะ โอ้ อืม
แต่พนักงานสอบสวนยังไม่แจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ปล่อยตัวไปและที่สำคัญจริงๆวันนั้นเนี่ยทีมข่าวเราไปตามนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วปรากฏว่าไงรู้ไหมฮะการ์ดไม่สัมภาษณ์เลย คุณผู้ชมซึ่งปรากฏว่าตัวนายแทนบอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยเสนอว่าจะเยียวยาชดใช้ค่ารักษาพยาบาลให้และไล่กาดชุดนี้ออกแต่ว่าตัวของคุณนวรัตน์ซึ่งเป็นแม่ของนายแทนแล้วก็เป็นดาวติ๊กต็อกเนี่ยนะฮะก็บอกว่า คือมีตำรวจนายหนึ่งอ่ะบอกกับแม่แบบนี้บอกคุณแม่นี่คุณแม่เนี่ยนะฮะท่านนี้เนี่ยนะที่ยืนข้างคุณกันใส่แว่นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คุณแม่เบาๆหน่อยได้ไหมในการให้ข่าวในการให้สัมภาษณ์อ่ะและมีคนแจ้งว่าเจ้าของร้านอ่ะเขารู้จักตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดหลายคนด้วยคุณแม่ของคุณแทนก็เลยบอกว่ากลัวว่าคดีนี้จะไม่รับความเป็นธรรมสุดท้ายเนี่ยแหละฮะก็เลยมาร้องกับคุณกันจอมพลังเนี่ยแหละ
อืม ค่ะ
ซึ่งคุณกันจอมพลังก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับคุณผู้ชมบอกว่าคือมีบุคคลอ้างว่าในวันที่เกิดเหตุเนี่ยเอาจริงๆในคลิปวงจรปิดที่ท่านผู้ชมได้ดูไปอ่ะ จริงๆมีตำรวจอยู่ในเหตุการณ์ด้วยซึ่งเป็นกลุ่มที่ยืนดูน้องถูกทำร้ายแต่ไม่ให้ความช่วยเหลือเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะนี่คือคุณกันจอมพลังบอกว่าจริงๆอ่ะมีตำรวจอยู่ด้วยนะและหนึ่งในกาดที่รุมทำร้ายน้อง เห็นมีตำรวจแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
หนึ่งในกาดนั้นมีทหารด้วย
โอ้
โอมากันจะครบทุกเหล่าทัพแล้วมั้งฮะและที่สำคัญคุณการบอกว่ากลุ่มคนเหล่านี้รู้จักผู้มีอิทธิพลในพื้นที่คุณแม่ก็เลยไม่สบายใจก็เลยเกรงว่าไม่รับความเป็นธรรมจึงต้องมาร้องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะกลายเป็นว่าคดีนี้ครอบครัวบอกว่ากลัวไม่รับความเป็นธรรมเดี๋ยวเราตามความคืบหน้านะเพราะว่าล่าสุดคุณกันจอมพลังนี่ก็มาให้ความช่วยเหลือแล้วด้วยนะครับ